3ครับเราก็ร่วมพิธี บวงสรวงดวงวิญ ได้ส่งน้ำ แล้วก็ประพรมน้ำ พอจบนะครับ เข้าที่
เก้าต่างทูบมาลา มาบูชา โคชสารพญาใหญ่ต้นเขา สาว ดังสวยลำ
แล้วละลาดแล้วก็พื้นเป็นพื้นลื่นนะครับพอเปียกน้ำก็เปลี่ยนเป็นการส่งน้ำโดยใช้แบบประพรมนะครับของ พ่อพญาช้างนะครับ ท่านที่นำเครื่องบวง เทียลูกหลานของเราชาวอำเภอหลวงนะครับ
แรงๆเลย
2567 นะครับหน้าที่ว่าการอำเภอของเรา
แรงๆ
นะครับแล้วเวลา 19 นาฬิกาที่ทางทุกปีนะครับเรามาหยุดตอนที่นะโควิดก็หายไปหลายปีด้วยกันนะแล้วก็มาต่อยอดสร้างขึ้นมาอีกนะครับเป็นประเพณีของเราได้สืบทอดต่อกันมา
เราประชา โน้มใจมา กันทุกดวง นายอำเภอ ภูหลวง ให้เกียรติเป็นประธานตาอันศักดิ์สิทธิ์ ทรงมหิทธิอำนาจ พระสยามเทวาธิราช พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระหลัก
ดูแลเราต่อไปนะครับ
ตั้งใจขอขมา และขอพร จากพ่อเจ้าพญาช้างและนางผมหอม
พ่อพญาช้างนางผมหอมนะครับ
ครั้งที่ 25 ประจำปี 2567 อำเภอภูหลวงในวันนี้ ตำนานพญาช้างนางผมหอม เป็นความศรัทธาและความเชื่อของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอภูหลวง และอำเภอใกล้เคียง ที่เล่าขานและสืบทอดกันมา ตั้งแต่บรรพบุรุษจนกระทั่งปัจจุบัน เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนต่างให้ความเคารพสักการะ โดยในแต่ละปีอำเภอภูหลวง ร่วมกับทุกภาคส่วน ทั้งส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิ
ครั้งที่ 25 ของพี่น้องชาวอำเภอภูหลวงในวันนี้ ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมนะครับ ทุกภาคส่วนนะครับ และพี่น้องชาวอำเภอภูหลวงทุกคน
เล่าที่มาท้องถิ่นเป็นเรื่องราว
ดี เฉลียวแก้วนาคลาน้อยอ่อนกุมารี กลางดาวแดงดานพระนางกาลปันหนหอนหวน ส่วนที่มวยละสวยรุ่นกลางป่า
การต่างๆ พร้อมผู้นำชุมชนประชาชนเด็กและเยาวชนในเขตตำบลหนองคันเข้าร่วมขบวนแห่ค่ะคำขวัญของขบวนตำบล
เป็นการเต้นที่ไม่ได้ซ้อมนะครับเพลงนี้แต่ว่าเต้นถูกทุกคนครับ
มาไหนครับที่ยืนอยู่ก็เต้นได้นะครับ
ได้ครับ
เต้นได้ทุกคนนะครับ